คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงข้างบ้าน
สวัสดีครับพี่น้องทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม วัวนะครับ Fortune Ox ออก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 นั่นเองนะครับผม ก็วันนี้มาทุนน้อยนะครับ300 บาทเมื่อวานเราใส่500นะวันนี้เราใส่300 บาท ครับก็มาดูครับเกมวัวกับเฮียแซมนะครับใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับไปครับเริ่มแรกนะใส่ไปเลย1 บาทนะครับ โอ้มารอบแรกนะ4 บาทไม่ต้องไปนับมันนะครับผม ไปครับเทอร์โบไปหน่อยนะ เงียบกิ๊บเอ้าโดดเอ้าโดดโดดเอาไม่โดดนะ เล่นเกมวัวต้องทำใจนะครับ เอาดีดนะรอบนี้ดีดี หลอกลวงอีกแล้วนะครับอ๋อ หลอกลวงมึงหลอกลวงกูอีกแล้วไอสัตว์ ไปครับ ก็ไล่เบ็ดไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบไม่รีบนะครับ คิดว่าน่าจะหวังฟุกอยู่นะวันนี้ อาจจะฟุกนะครับ รอดูนะครับ ก่อนมาเล่นก็สูตรบอกว่าโอกาสประมาณ 60% นะครับ ก็ เสี่ยงโอ้ส้มมา7นะครับ เสี่ยงดูนะครับเสี่ยงดูแล้วกันโอ้รอบนี้ เท่าไหร่20คูณ10เลย20นะครับผม วันนี้ขอแค่ทองนะ ขอแค่ทองนะขอแค่คูณ10ก็ได้ ไม่ทองก็ได้นะขอแค่คูณ10ก็ได้นะครับ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ส้ม ที่ไม่ใช่ประทัดนะ ไม่เอานะครับประทัด ลงบ่อยมากนะประทัดเบื่อขี้หน้ามากนะครับผมเสียงดังนะครับ ก็300นะครับ ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะครับดูจากทรงแล้วนะครับ น่าจะไม่ค่อยดีนะวันนี้ น่าจะไม่ค่อยมานะครับมาก็มานะแต่อาจจะมาน้อยนะครับ ดูแล้วนะ ดูจากทรงแล้วนะน่าจะประมาณนี้เลยนะครับ เงียบ เงียบ เงียบจ้อย ไม่มาเลยนะครับผมเอามาแล้วโอ้ อะไรนี่40นะครับ ปรับเบ็ดกลับลงกลับมานี่คือเข้าเลยนะครับผม ปั่น3 บาทตั้งนานไม่เข้าเนาะเอามาอีกแล้วมาโดดแล้วเว้ยรอบนี้ ต้องมาแหละรอบนี้มา ขอคูณ10ไป คูณ10คูณ10 ขอลงแบบลายเดียวกันดิ เอาคูณ10หรอมา ทองนะคูณ10กล่องทองทองนี่คูณ10นี่เป็นอะไรที่แบบได้ยากมากเลยนะ ยากมากๆนะ ยากจริงนะครับผม ต้องลองเล่นดูนะใครที่ยังไม่เคยลองเล่นดูครับ ทองนี่คือยากมากนะครับโอ้โหประทัดนะครับ ไม่เต็มจอด้วยนะ3 บาท ทุเรศเกินไอสัตว์ ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้เลย กูรับไม่ได้เลยสัตว์3 บาท พอเลย ดูเงียบๆนะ มันดูเงียบไม่ค่อยมาเลยอะ นะประทัดมา60 ตังค์อย่างเงี้ย โอ้ใส่เบ็ด2 บาทจ่าย60 ตังค์ เหี้ยเกินนะครับผม ไม่ไหวเลยนะครับ เอาไปดีสักรอบไป300ได้ก็เลิกนะครับตอนนี้เนี่ย ขอให้มันได้พอถอนอ่ะ ก็เลิกนะครับ ดูท่าทางแล้ววันนี้เกมนี้ไม่ค่อยมาเลยนะ ปกตินี่คือจะดีดเอาดีดเอาเลยนะวันนี้ไม่ค่อยมาเลยนะ เซ็งเลยโอ้17 บาท เบ็ด5 บาทขอดีดหน่อยไหม5 บาทขอดีหน่อย น้องชาย น้องชาย ไอ้เหี้ยวัวขอดีดหน่อย ตัด ต้องให้พูดคำหยาบ รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กที่ต่ำกว่าอายุ18 ปีนะครับผมแล้วก็ไม่ต่ำกว่าพวกเซนซิทีฟทั้งหลายนะครับ ที่ฟังคำหยาบไม่ได้นะระคายระแคงหูนะครับผม ไม่เหมาะนะครับ ขอดีหน่อย5 บาทจะหมดแล้วนี่ ผมใส่เลยเผื่อฟุกนะครับ5 บาทผมเผื่อฟุกเลย ถ้าฟุกแล้วเข้าคูณ10นี่ได้เยอะอยู่นะ เผื่อฟุกอ่ะ50เอาชีวิตมีอีกนิดหน่อย โอ้ยขาดแถวเดียว เอารอบนี้ดูดีไหมเอาดีด โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับวันนี้คูณ10ต้องมา ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะลงซองแดงนะคูณ10อ่ะ ครับซองแดงส้ม ก็ประทัดนะครับผม ขอดีๆสัตว์เข้าดีๆนี่แหละยังไม่เคยได้เลย ขอหน่อย ไอ้ถุงแดงนี่ผมก็ยังไม่เคยได้นะ ส้มก็ได้คูณ10เสียวเลยนะครับผม เสียวเลยไอ้สัตว์เห็นส้มโอ้ซองแดงรอบนี้ยังไงก็ลงแน่นอนซองแดงโอ้โหซองแดงมายาวๆเรียบร้อยคูณ10ซองแดงมันได้ง่ายนะครับเกมนี้แล้วซองแดงก็จ่ายไม่ได้น่าเกลียดด้วยนะ มันจ่ายไม่ได้น้อยไม่ได้มากนะราคากลางๆจ่ายไม่ได้น่าเกลียดถือว่าดีอ่ะ ก็ดีกว่า ส้มอ่ะ ก็ดีกว่าส้มอ่ะ ดีกว่าส้มดีกว่าพวกประทัดนะ แทนกันได้นะครับ500นะครับโอ้โหกำไรแล้ว นึกว่าแต่จะไม่มาแล้วนะเอาดีๆ ใจนะครับ ก็ตกใจนึกว่าดีดอีก นะครับเอามา
666，
ถ้ามาต่อ2รอบ3รอบติดต่อกันนี่กูไหว้เลย เพราะตั้งแต่เล่นมาเนี่ยเกมนี้นี่เคยดีดแบบต่ำ มากสุดติดต่อกันนะ ก็ 2-3 รอบ2รอบนะที่แบบติดกันเลยนะแบบดีดติดกันเลย2รอบเท่านั้นแหละ มันต้อง อาศัยจังหวะฟุก ช่วงนั้น เอามาคูณ10ยังไง ยังไงอ่ะโหไอสัตว์3 บาท กูยังไม่ได้ทุนคืนเลย3 บาท ไอ้เหี้ย ยอดจริงไอ้สัตว์ เอา ตั้งใจว่าถ้าเหลือประมาณ600นะถ้ามันไม่ได้นี่ก็คิดว่าน่าจะพอนะ คิดว่าน่าจะพอ เพราะว่า มาว่ะ เนี่ยแหละซองแดง ผมเรียกว่าซองแดงนะไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่าอะไรนะ สีแดงไงผมก็เรียกซองแดง นั่นแหละถ้ามันถึง600นะเอาดีๆรอบนี้เอามาอีกเว้ย มาอีกครับท่านผู้ชม เอา มา ทอง กล่องทองมาเต็มเลย เอาส้มก็ได้ไหม ส้มคูณ10ไปคูณ10ไปน้องชายโอ้โหไอ้เหี้ย9 บาท ไอ้สัตว์ทุเรศ ไอรับไม่ได้ไอ้สัตว์ ทุเรศเกิน9 บาท โอ้
666
หัวร้อนเลย เอา15 บาทนะเอา เผื่อฟุกละ2 บาทเนี่ยเอา เผื่อมันแตกแจ็คพอตมาเนาะใครจะไปรู้ โอ้โหไม่เข้าเลยนะเงียบกิ๊บเลย เงียบพี่เหี้ยนะ โอ้โหพอเลย พอเลยท่านผู้ชม พอเลยท่านผู้ชมพอแล้วครับผมเล่นแค่นี้แหละให้มันพอถอนก็ยังดี โอเคนะครับก็ นั่นแหละใครยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับผม ชอบไม่ชอบตรงไหนสามารถติกันได้นะครับส่วนใครที่อยากเล่นก็ลิงก์นะครับผม ข้างล่างเลยนะครับก็โอเคนะครับก็ ไปแล้วครับผมเนาะไม่รู้จะพูดอะไรแล้ววะแม่งไอสัตว์9 บาทไปเถอะ อ่ะโอเคนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วสวัสดีครับผม